ขอเดชะฝ่าละอองธุลีพระบาท ปกเกล้าปกหม่อม เนื่องในโอกาสมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา แห่งใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท ได้เวียนมาบรรจบอีกวาระหนึ่ง ในวันที่ 28 กรกฎาคม พุทธศักราช 2564 ข้าพระพุทธเจ้าพลตรีคณธัช ชนะกาญจน์ ผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ 23 ในนามของข้าราชการมณฑลทหารบกที่ 23 และครอบครัว มีความปลาบปลื้มปิติเป็นล้นพ้น ในโอกาสอันเป็นสุภมงคลยิ่งนี้ ปวงข้าพระพุทธเจ้า ขอพระราชทาน ถวายพระพรชัยมงคล ด้วยความจงรักภักดี ขออัญเชิญอานุภาพ แห่งคุณพระศรีรัตนตรัย และพระสยามเทวาธิราช ตลอดจนพระบรมเดชานุภาพ แห่งสมเด็จพระบุรพมหากษัตริยาธิราชเจ้า ทุกพระองค์ โปรดอภิบาลบันดาลดล ให้ใต้ฝ่ายละอองธุลีพระบาท ทรงเจริญด้วยจตุรพิธพรชัย พระสุขภาพพลานามัย สมบูรณ์ แข็งแรง ปราศจากโรคาพยาธิภัย และอุปัตวันตรายทั้งปวง ทรงพระเกษมสำราญ มีพระชนมายุยิ่งยืนนาน สถิตเป็นมิ่งขวัญปกเกล้า ของปวงข้าพระพุทธเจ้า และพระสงฆ์นิกรชาวไทย ตราบกาลนิรันดร์เทิน ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อม ขอเดชะ